พาชมบรรยากาศพี่น้อง เดินไปทำงาน <coughs> กว่าจะได้เงินนะพี่น้อง ดูเหอะ มอไซค์เอามอไซค์มา ก็ต้อง อ่าขับรถอย่างระมัดระวัง กระท้องถนนนะ พอฝนตกหิมะตก มาไม่ได้ มอไซค์มาไม่ได้ ก็ต้องเดินเท้าขึ้นรถไฟมามาลงแล้วก็ต้องเดินเท้า ทางก็เป็นอย่างเงี้ยพี่น้องนะ แล้วก็ดูรองเท้ายายปลาใส่มานะ รองเท้าทำงานนะ นี่ก็เป็นสวนเกษตรด้วยพี่น้อง เขาทำทุกปีบางทีก็ปลูกข้าวโพดบางทีก็ปลูกผัก บางทีก็ปลูกไอ้อย่างหัวเขาอะนะ บรรยากาศดูบนเขาหิมะตกนะ ข้างล่างเนี่ยก็ตกแต่ตอนนี้หยุดละแต่เหลือแต่ฝนปรอยๆนะ ตำลึงเนี่ย ตำลึงฝรั่งขึ้นเต็มเลย พาชมบรรยากาศพี่น้อง ในการเดินทางทำงาน ของยายปานะ กว่าจะได้เงินของเขา นะกลับเมืองไทยทีนะ เรามีเงินกลับก็จริงพอเราทำงานนะคะกับการลำบาก กับการเปลี่ยนแปลงบรรยากาศ อากาศเปลี่ยนแปลงในแต่ละ แต่ละวันแต่ละอาทิตย์นะ บ่มีใครรู้นะคะ รู้แต่ว่าเออเมียฝรั่งกลับเมืองไทยแล้วมีเงิน นะมีเงินมีทองกลับ นะคะ เห็นเอาไป ทำโน่นทำนี่ซื้อรถซื้อราทำบ้านทำช่องนะ แต่ไม่รู้หรอกนะคะ ว่ากว่าจะได้เงินเข้ามาแต่ละบาท แต่ละเม็ดเนี่ย มันยากบ่นะ คนบางคนก็มายืมนะคะ มายืม นะคะ แล้วก็บอกว่าเฮ้ย เป็นเมียฝรั่งอะอยู่เมืองนอกสบาย นะเงินแค่นี้ยืมขนหน้าแข้งคงบ่ร่วงหรอกนะ นะแต่เขาหารู้ไม่ว่าเนี่ยดูด้วย กว่าจะได้เงิน เห็นไหมคะ ต้องทนทุกข์กับอย่าง ทนกับความลำบากอย่างนะคะ คนคนที่มาหายืมก็พูดง่ายนะคะแต่คนทำอ่ะมันยากเลยพี่น้อง นี่สถานีรถไฟนะเนี่ยเมื่อกี้ยายปาลงฝั่งนู้นนะต้องเดินอ้อมนะ เดินรอบก็ได้ผิดกฎหมายเลยพี่น้อง ถึงทางลงแล้ว ดูดู บนเขามีแต่หิมะนะคะพี่น้องดู นะ เต็มเลยค่ะ